มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบสาม ข้อที่สี่สิบสี่ถึงข้อที่สี่สิบหกความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา คนที่พบก็ฝังซ่อนสมบัตินั้นและยินดีกลับไปขายทุกสิ่งที่มี นำเงินมาซื้อที่นาแปลงนั้น อาณาจักรสวรรค์ ยังเปรียบได้อีกกับพ่อค้าที่แสวงหาไข่มุกเม็ดงาม เมื่อได้พบไข่มุกที่มีค่าสูง เขาจะขายทุกสิ่งที่มีนำเงินมาซื้อไข่มุกเม็ดนั้น คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญแมทธิวในวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสแก่ประชาชน ถึงเรื่องของอาณาจักรสวรรค์เปรียบได้กับทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา และพ่อค้าที่แสวงหาไข่มุกเม็ดงาม เมื่อทั้งชาย และพ่อค้าพบกับ ขุมทรัพย์หรือพบกับไข่มุก ก็จะขายทุกสิ่งแล้วมาซื้อ สิ่งที่ตนเองแสวงหานั้นๆ อาณาจักรสวรรค์ จากบทพระวรสารนั้น ล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆที่เรามี เพราะฉะนั้นเรา จะต้องเต็มใจ เต็มใจที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งอาณาจักรสวรรค์ เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับ ชายผู้นี้ ชายผู้นี้พบขุมทรัพย์เข้าที่นา โดยบังเอิญ แต่เมื่อเขาพบ เขารู้คุณค่า ส่วนพ่อค้า พ่อค้าก็เสาะแสวงหาไข่มุกล้ำค่าอย่างพิถีพิถัน และเมื่อเขาพบแล้ว เขาก็ขายทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อนำเงินมาซื้อไข่มุกนี้ แล้วคริสตชนผู้เชื่อของเราล่ะครับ คริสตชนผู้เชื่อเรา แสวงหาพระอาณาจักรสวรรค์ แสวงหาสิ่งที่มีค่ายิ่งในชีวิต ค้นพบแล้ว ค้นพบที่พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะพระองค์คือหนทางความจริง และชีวิต เมื่อคริสตชนผู้เชื่อ รับฟังพระเยซูเจ้าปฏิบัติตามพระวาจาอย่างจริงจังจริงใจ คริสตชนผู้เชื่อนั้นๆ จะพบพระอาณาจักรสวรรค์ได้อย่างแน่นอน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ